เคยดูตอนที่เขาสู้กับคิงโจ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราเห็นเขาปรากฏตัวออกมาเนี่ยเราก็แบบเออมันเป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เดินแบบตึ้งตึ้งตึ้งอะไรแบบแบบแบบต่อยแบบหุ่นยนต์อะต่อยแบบตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยแต่พอต่อยกันไปต่อยกันมาสักพักเนี่ยคือแบบ มันไม่ใช่แล้วอะ คิงโจเริ่มเริ่มเป็นมวยอะ <laughs> คือตอนแรกกับเซโร่นี่คือแบบ คือแบบว่า พอเซโร่อัดไปอัดมา หมั่นไส้จะต่อยต่อ คือเรา ตายแล้วกลายเป็นแบบมวยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เก่ารัฐจำคิงโจได้ ก่อนชมคลิปนะคะก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ตึง ตึง ตึงโอ้ ตอนแรกนะฉันเห็นต่อยต่อยกับอุลตร้าแมนเซโร่อยู่ตอนแรกก็ สักพัก โอ้ตายแล้วคิงโจต่อยมวยเฉยเลยอะเออตอนแรกก็เป็นหุ่นยนต์ตอนหลังเป็นมวยนะมีมีแบบอัปเดตอัปเกรดไม่ใช่อัปเดตอัปเกรดนะโอเคก็ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก่อนเราจะมารีวิว chogokin GX-37 นะคะคิงโจ อันนี้เนี่ยก่อนเราลืมปีเดี๋ยวดูก่อนอ๋ออันนี้ก็จะเป็นปี สองพันเจ็ด นะคะซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น chogokin เนี่ยจะเป็นหุ่นเหล็กแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหุ่นเหล็กแบบดาทาเนียสแบบอะไรที่แบบเราเราเห็นมันเป็นหุ่นยนต์แบบพวกพระเอกเป็นอะไรแบบเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นคิงโจโผล่มานะก็สงสัยกับเราคิดว่าคิงโจเนี่ยมันก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันอ่ะมันก็เลยเหมือนกับสามารถเข้ามาอยู่ในซีรีส์ chogokin ได้เพราะ chogokin เนี่ยก็เป็นซีรีส์หุ่นเหล็กนั่นเองอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าคิงโจเนี่ยเป็นยังไงจัดไปค่ะ เรามาดู King Joe GX-37 กันนะคะสำหรับเจ้า King Joe เนี่ยนะคะก็เป็น ศัตรูนะคะของอุลตร้าแมนเซเว่นนั่นเองค่ะทีนี้เนี่ย เจ้า Soul of Chogokin เนี่ยนะคะก็จะเป็นหุ่นเหล็กนะเดี๋ยวเราจะมาแกะเข้าไปดูแล้วกันว่าเป็นไง ค่ะแล้วก็แล้วจะบอกไว้ก่อนนะคะคือเจ้าคิงโจเนี่ยนะเขาเป็นหุ่นยนต์นะซึ่งปกติเนี่ยพวกสัตว์ประหลาดในอุลตร้าแมนต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น พวกแบบสัตว์ประหลาดธรรมดาสัตว์ประหลาดนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าคิงโจเนี่ยมันดันเป็นหุ่นยนต์นั่นเองค่ะมันก็เลยเหมือนเข้าทาง chogokin นะคะเขาก็เลยเอาเจ้าคิงโจเนี่ยมาทำ chogokin นั่นเองนะก็ในปัจจุบันอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีแบบว่า monster หรือสัตว์ประหลาดตัวไหนนะคะในอุลตร้าแมนเนี่ยมาอยู่ในชุด chogokin นั่นเองนอกจากมีอยู่ตัวเดียวก็คือหุ่นยนต์คิงโจเท่านั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูคู่มือกันนะคะ คู่มือเจ้าคิงโจ เปิดมานะก็หน้าแรกนะก็จะเป็นพวกประวัติต่างๆ อ่าสำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็น history นะคะ คือเป็นเรื่องราวของเจ้าหุ่นนะคะอุลตร้าเซเว่นนะคะ ก็อันเนี้ยจะเป็น chogokin นะคะของคิงโจนะคะ ส่วนเจ้าอุลตร้าเซเว่นเนี่ยก็จะเป็นแบบไล่มานะจนถึงอันนี้เนี่ยก็คือล่าสุดในตอนนั้นนะ อันนี้นะคะก็เป็นหุ่นเหล็ก ส่วนข้างล่างนี้เนี่ยจะเป็นชุด soft ของคิงโจค่ะ เขาก็จะเอามาให้ดูนะคะ ทีนี้ ส่วนต่อไปเนี่ย เปิดไปก็จะเป็นพวกวิธีการประกอบนั่นเองค่ะค่ะ เปิดมาแล้วก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ หนาๆ สำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวคิงโจนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เนี่ยเอาไว้แปะฐานนะ เป็นชื่อนะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นฐานนะ จะเป็นส่วนของฐานค่ะ ก็แกะออกมาเสร็จแล้วนะ ทั้งตัวของคิงโจเนี่ยมีอยู่แค่นี้จริงๆ <laughs> เออ เพราะใน ใน ใน อ่า การ์ตูนเขาอะ เขาเรียกใน อ่า หนังของเขาอะ มันก็จะเป็นชิ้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 นอะ แล้วก็มารวม แล้วก็ค่อยมาต่อรวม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 ใช่ไหม มันก็เลยเป็นชิ้นชิ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีฐาน มีชื่อฐาน แค่นี้จริงๆค่ะ ทั้งหมดนะคะ อ่ะ เรามาดูไล่ชิ้นกันนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย ส่วนนี้ ส่วนนี้เนี่ยเป็นเหล็กนะคะ ช่วงตรงนี้เหล็ก เหล็กนะก็มีแค่ช่วงขา ข้อเท้าขาตรงนี้เป็นพลาสติกนะ นี่เป็นเหล็กหมดเลยนะ เนี่ยค่ะ เห็นเลยว่าเป็นเหล็กส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นพลาสติกค่ะ อืมนี่เป็นเหล็กเลยนะคะ เหล็กทั้งตัวเลย ตรงนี้พลาสติกนะคะ ทีนี้เราจะมาประกอบให้เป็นคิงโจกันอืม อันนี้ติดไม่ยากนะคะ มันเป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็ก เสียบลงไป น่ะ คิงโจ ค่ะก็สำหรับฐานคิงโจนะ ปกติส่วนใหญ่ฐานมันจะมาเป็นเรียบๆอะแต่ของคิงโจเขาจะมีลวดลาย จะมีลวดลายมาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเปิดได้ด้วยนะ เปิดได้ นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อเขานะ เสียบไว้ด้านหน้า เสียบ นี้ เอาคิงโจตั้ง ค่ะก็สำหรับเจ้าตัวคิงโจตัวนี้เนี่ยคือเกาลัดเนี่ย เคยดูอุลตร้าแมนเซเว่นนะคะแล้วก็เคยดูตอนที่เขาสู้กับคิงโจซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราเห็นเขาปรากฏตัวออกมาเนี่ยเราก็แบบเออมันเป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เดินแบบตึ้งตึ้งตึ้งอะไรแบบแบบแบบต่อยแบบหุ่นยนต์อะต่อยแบบตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยแต่พอต่อยกันไปต่อยกันมาสักพักเนี่ยคือแบบ มันไม่ใช่แล้วอะ คิงโจเริ่มเริ่มเป็นมวยอะคือตอนแรกกับเซโร่นี่คือแบบ คือแบบว่า พอเซโร่อัดไปอัดมา หมั่นไส้จ้าต่อยต่อย คือเรา ตายแล้วกลายเป็นแบบมวยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เก่ารัฐจำคิงโจได้นะตอนแรกก็สู้กันแบบโอ้โหเป็นหุ่นยนต์แบบอื้ออะไรเงี้ยสักพักหนึ่งคงมันอะคงแบบซัดกันไปซัดกันมาแล้วมันนะก็คงมีนอกเบิ่งนอกบทอะไรเงี้ยคิงโจก็เลยแบบมวยไทยมาเลยอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยแบบว่าทำให้ก่อนแล้วเนี่ยจำตัวนี้ได้เลยคือคือแบบตอนนั้นดูแล้วแบบเฮ้ยหุ่นยนต์เริ่มมวยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้นะก็เลยเป็นตัวที่เกาลัดชอบมากตัวหนึ่ง <laughs> เป็น ตัวลายที่เกาลัดชอบมากตัวหนึ่งค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าคิงโจตัวนี้ค่ะ ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะเพราะว่าเราซื้อมานานแล้วแหละเราจำราคาไม่ได้แล้วนานมากแล้วอะค่ะตัวนี้นะคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเอาอะไรมาเมาส์ให้ฟังอีกเอามาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ